พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์สังปักษา ทีมทนายความดรเกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะฮะ ผมก็จะไม่ได้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ แต่ว่านะฮะจะมาบอกเล่า ให้กับ ทุกท่านเนี่ยครับได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตครับผมเนาะ ข้อคิดต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตของเรานะครับผมการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับ ซึ่งในข้อคิดที่ผมจะนำมาแชร์ให้กับทุกท่านฟังในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการยิ้มนะครับผมเนาะ การยิ้มเนี่ยฮะก็เป็นสิ่งที่ที่ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะครับผมเป็นสิ่งที่ใครๆเนี่ยก็ทำได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับไม่เสียเวลาไม่เสียพลังงานนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับ การยิ้มเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลต่อคนที่ได้พบเห็นนะครับคนในครอบครัวคนที่ทำงานคนในสังคม แต่นะครับ ยิ้มเนี่ยก็เริ่มจะหายากขึ้นในทุกๆวันนะครับผม แม้แต่คนที่บ้านนะฮะอยู่ติดกันเนี่ยบางทีก็หน้าบึ้งหน้าบูดตูดปัดสะบัดหน้าหนีนะครับไม่อยากจะสบตาไม่กล้ายิ้มให้กันเพราะอะไรนะครับ เช่นเดียวกันคนในที่ทำงานนะครับคนในสังคมเดียวกันพบเห็นกันไม่อยากยิ้มให้กันเพราะอะไร นะฮะทั้งๆที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับถ้าทุกคนยิ้มนะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่าก็ฉันเป็นคนหน้าบูดโดยธรรมชาติตั้งแต่เกิดแล้วจะให้ยิ้มได้ยังไงล่ะบางคนก็ว่า ก็ฉันไม่ยิ้มให้ใครก่อนง่ายๆหรอกจนกว่าเขาจะยิ้มให้กับฉันก่อนแน่ กลัวเสียเชิงหรือขาดทุนนะฮะ ทีนี้เนี่ยครับผมคิดว่านะฮะเรามาลองเปลี่ยนวิธีคิดวิธีปฏิบัติกันใหม่ดีไหมฮะ ก็คือให้เราเนี่ยครับเริ่มยิ้มให้กับคนอื่นก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอไม่ต้องสนใจว่าเขายิ้มให้เราหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการยิ้มเนี่ยก็ไม่ทำให้เราเสียเกียรติหรือไม่ได้ทำให้เราเสียศักดิ์ศรีแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อยนะฮะ เปลี่ยนวิธีคิดนะครับผมคิดว่านะฮะมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ วิธียิ้มก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เราฉีกมุมปากออกไปด้านข้างให้ด้านข้างให้กว้างที่สุดนะครับ แล้วก็ทำตาเยิ้มๆใส่นะฮะใส่ความรู้สึกดีๆและจริงใจเข้าไปนะครับเราก็ได้รอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครพบก็ชื่นชมรักใคร่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่มิตรชีวิตก็มีแต่ความสุขได้นะครับผม นอกจากนี้นะฮะนอกจากที่ว่าเรายิ้มเนี่ยตัวเราเนี่ยยังมีความสุขแล้วเนี่ยการยิ้มเนี่ยก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยรู้สึกมีความสุขไปด้วยนะครับไม่เชื่อ ตอนนี้ถ้าลองยิ้มดูสิครับ นะฮะ นี่แหละครับผมนี่ก็เป็น เรื่องราวนะครับผมที่ผมเป็นข้อคิดเกี่ยวกับการยิ้มเนาะที่ผมจะนำมาแชร์ให้กับทุกท่านฟังในวันนี้นะครับ ยิ้มเนี่ย ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากมายนะครับ แต่มีคุณค่าอนันต์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยเราจงมายิ้มให้แก่กันนะครับ ยิ้มวันนี้ครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อาจจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับข้อคิดแบบนี้อีกก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นคลิปทางกฎหมายเราเอามาเปลี่ยนเป็น เราก็ เปลี่ยนแปลงไปเนาะหลายรสชาตินะฮะจะได้ไม่น่าเบื่อจะได้ไม่จำเจนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ